ปัญหาใหญ่ของวัยเรียนมีแต่เรื่องเครียดๆชีวิตเครียด
มีปัญหากับทางบ้าน พ่อแม่เกือบหย่ากันค่ะ ตอนที่เขาทะเลาะกันหนูอยู่ตรงนั้นตลอด แม่หนูก็จะชอบพูดว่า เพราะว่าร่างกายของหนูก็เลยต้องเสียตังค์ไปค่ารักษาพยาบาล
เรื่องเรียนก็เครียด
เมื่อคืนหนูเพิ่งร้องไห้ไป เพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะเข้าคณะอะไร มหาวิทยาลัยอะไร
ความรักยิ่งเครียด
หนูคบกับแฟนได้ 5 ปีกว่า แล้วหนูมีความรู้สึกกับน้องของเขาอะค่ะ
แบบนี้ต้องมาคุยกันหน่อยแล้วล่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดพร้อม on tour ไปหาน้องๆกันต่อเทอมนี้ มาม่า OK presents พี่อ้อยพี่ฉอด ONTOUR แค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตน้องๆก็เปลี่ยน